สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำการติดตั้ง App Serve กัน เราจะทำการติดตั้งสร้างฐานข้อมูล ลบฐานข้อมูล เพิ่มข้อมูล ในตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราเริ่มจากการติดตั้ง App Serve กันก่อนนะคะ เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า App Serve ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บตัวนี้นะคะ เวอร์ชัน App Serve ของเราจะเป็น เก้าสามศูนย์ นะคะ ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลด แล้วกดมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีนะคะ เดี๋ยวรอให้มันนับถอยหลังนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้กำลังทำการดาวน์โหลดอยู่ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูไฟล์เรา ได้ทำการอัปโหลดเสร็จแล้วให้เรา Open เข้าไปในไฟล์ กด Yes ตัวต่อมามันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เราทำการกด Next ต่อไป จะเป็นข้อมูลตัวนี้จะให้เรากดเป็น in นะคะ ตอนนี้จะเป็นโฟลเดอร์ว่าตัว App Serve ของเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าสะดวก Drive C เราก็กดตรง Drive C ไปเลย ถ้าไม่สะดวกให้เรากดที่ Browse เราหา Drive ที่เราจะใส่ไปนะคะตรงขั้นตอนนี้ขอข้ามนะคะ เรากด Next ต่อไป ตัวนี้นะคะเราจะกดเป็น พี เอช พี นะคะ แต่ระบบเซตมาให้กดหมดแล้ว ให้เราทำการ Next ต่อไป ตัวนี้จะเป็น Logical นะคะ จะเป็น My Admin จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ให้เรากด Next ต่อไปค่ะ ตอนนี้จะเป็น Password นะคะ ให้เราตั้งตามใจเลยนะคะ แอดมินจะตั้งเป็น หนึ่งถึงแปด นะคะ หนึ่ง สอง ตัวข้างล่าง Password ให้ยืนยันนะคะ ให้กดเป็นรหัสเดียวกันกับด้านบนนะคะ ให้กดลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปให้ install ค่ะ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ค่ะเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้เรากดเซฟไปเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าโปรแกรมใช้ได้ โอเค สักครู่นะ โน้ตบุ๊กพังหมดแล้วเนี่ย โอเคค่ะ หลังจากที่เราติดตั้ง App Serve กันเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่า App Serve ของเรานั้นใช้ได้ ให้เราเปิดไปที่ Google Chrome และพิมพ์ว่า Hello Code หรือจะเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ค่ะ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ ถ้าขึ้นหน้าต่างอย่างนี้แปลว่าเราติดตั้งสำเร็จ มันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ แล้วให้เรากดไปที่ พี เอช พี MyAdmin Database แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ Username ของเราจะเป็น root มาตรฐานเลยจะเป็น root แล้วก็ password ที่เราได้สร้างตอนติดตั้งโปรแกรม ให้เราใส่ password นั้นลงไป โอเค แล้วเราก็กด go ก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา แปลว่าเราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว และต่อจากนี้เราจะทำการสร้างฐานข้อมูล ลบฐานข้อมูล เพิ่มข้อมูล แทรกข้อมูล เพิ่มตาราง เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้าง Data ให้เรากดไปที่ New ตั้งชื่อ Database เราจะตั้งเป็น nr underscore system สักครู่นะคะ ต่อไป Unit เราจะเลือกเป็น จะเป็น หกสี่ Unit แปด เอ็ม สี่ G เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็กด เคลียร์ไป ต่อไป name table อันนี้แล้วแต่คนนะคะว่าจะตั้งเป็นอะไร เดี๋ยวสักครู่นะ จะตั้งเป็น S ส่วนตัวนี้จะเป็นคอลัมน์ว่าเราจะเอาคอลัมน์เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นส่วนตัวนี้จะเป็นชื่อ name ของเทป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตาราง จะเป็นชื่อของตาราง ถ้าภาษาไทยก็ตาราง ตัวนี้จะเป็น number ของคอลัมน์ที่เราจะเอานะคะ อาจจะเลือกเป็นสักครู่นะหนึ่งจะเป็นเจ็ดตาราง กดเจ็ดไป พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็ทำการกด go โอเค มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ ตัวนี้จะให้เราตั้ง อย่างเช่น ไอ ดี name last name แต่ละคนให้เราตั้งหัวข้อไปก่อน ตั้งจะเป็น cuh underscore id ซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ cuh ต่อไป first name c underscore n a m e จะเป็น first name L N M E ตัวนี้ให้ตั้งตามที่เราต้องการได้เลย หรือใครอยากจะทำตามก็ทำตามได้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตั้งกำข้อกำหนดกันว่าจะเป็น int varchar text data แล้วแต่คน ส่วนนี้เราจะแล้วแต่คนเลยว่าคุณจะเลือกเป็นอะไร ส่วนแอดมินจะเลือกเป็น integer first name จะเป็น varchar last name จะเป็น varchar ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อกำหนดนะคะ integer จะเป็นตัวเลข ส่วน varchar จะเป็นตัวหนังสือ ให้เลือกตามแต่เราเลย ตัวนี้จะเป็นสักครู่นะคะ มันอยู่ไหนมันหาไม่เจอเห็นไหมคะหาไม่เจออืมทำไมหาไม่เจอ ยังไงนำ ทีนี้จะเป็นนำตัวเลือกเฉพาะให้เราสามารถเขียนข้อความลงไปได้เลย ว่าจะเป็นอะไร จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ทำการเขียนไป คล้ายๆกับช้อยตัวเลือก ต่อไป address เราจะเลือกเป็นวาชา อายุเราจะเป็นเลือกเป็น integer ต่อไปในส่วนตรงนี้เราจะกำหนดข้อความว่าข้อความนั้นมีความยาวเท่าไหร่ หรือสูงสุดเท่าไหร่ ข้อกำหนดของมันนั่นเอง ไอ ดี จะตั้งเป็น สี่ First name วาชาจะตั้งอยู่ตัวอักษรอยู่ที่ ห้าสิบ Last name จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า วาชาจะมีตัวหนังสือข้อจำกัดคืออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า เกินนั้นไม่ได้ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำการเลือกคีย์หลัก Master Key เราต้องทำการเลือก ซึ่งเราจะกำหนดเป็น ไอ ดี ให้เป็น Master Key หลัก เราจะตั้งเป็นอัตโนมัติ เราก็เลือก เอ ไอ อัตโนมัติ Primary Key ตรงนี้จะกำหนดให้ ตัวเนี้ย ไอ ดี เนี่ย เป็น primary primary เพิ่ม primary key primary key หลัก โอเค primary key หลัก พอเราทำการเลือกเสร็จแล้วให้เราเลือก go เราก็จะได้ละ ไอ ดี ที่เป็น primary key หลักของเรา โอเคค่ะ พอเราเพิ่มตารางแล้วเราจะได้หน้าต่างอย่างนี้ ต่อไปเราจะทำการเพิ่มข้อมูลให้เราไปที่ insert มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เลย ให้เรากรอกข้อมูลลงไป ในส่วนตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นภาษาไทยได้ First name ตัวจะใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไป ต่อไปเบอร์โทรศัพท์ ลงไป ต่อไป เลือกเพศ ต่อไปจะเป็นที่อยู่ ให้เรากรอกลงไปเลยในข้อมูลในส่วนตรงนี้ เรากรอกลงไปจนตามแต่เราว่าเราจะเอากี่คน รายละเอียดกี่คน ในส่วนตรงนี้เราจะกรอกข้อมูลลงไปแต่ละคน ซึ่งจะมี ไอ ดี first name last name เบอร์โทร เพศ ที่อยู่ แล้วก็อายุ ให้เรากรอกลงไป แล้วแต่ว่าเราจะเอารายละเอียดกี่คน เราทำการกรอกลงไปเลยตามแต่เรา
เย็นกินเลยเย็นเย็นไม่รู้อยากกุ้งกินแล้วลูกกุ้งแม่ซื้อมาให้ครับกินกุ้งนะแม่ซื้อมาให้ครับกินครับซื้อไปข้าวดินี่กุ้งนี่ดูนี่นะทำกินบ้างทำกินบ้าง
โอเคค่ะ ในส่วนตรงนี้เราได้ทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ตามจำนวนที่เราเอาไป แอดมินได้ทำการกรอกข้อมูลไปจำนวน ห้า คนนะคะ พอเรากรอกเสร็จแล้ว เก็บ โอเคค่ะ เราได้ทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนตรงนี้เราได้ทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วตามจำนวนที่เราได้กรอกข้อมูลลงไป แอดมินได้กรอกข้อมูลลงไปห้า ห้าคน ถ้าเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดไปที่ Go เพื่อยืนยันข้อมูล แล้วเราลองมาดูด้านหน้า เราจะเห็นว่าข้อมูลได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว ห้า คนนะคะ ตามจำนวนที่เราได้เพิ่มเข้าไป ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลตารางตามนี้แล้ว เราสามารถลบข้อมูลเพิ่มข้อมูลได้ ถ้าเราจะเพิ่มข้อมูลเราก็ไป insert เหมือนเดิม และทำการกรอกข้อมูลเหมือนเดิมเลย ส่วนการลบข้อมูลเราสามารถ delete ตรงนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น เรากดโอเคไป มันจะทำการ delete ลบข้อมูลหนึ่งข้อมูล ออกไป จากห้าเหลืออยู่สี่ ตรงนี้ ถ้าเราต้องการเพิ่ม เราก็เพิ่มไปตรงนี้เลย จะเป็นห้า นายมอ เป็นนายโถนายเอ็มแล้วกัน นายเอ็ม last name เบอร์โทรศัพท์ เพศ ที่อยู่ แล้วก็อายุ จะเป็น ยี่สิบห้า แล้วกัน พอเราทำการข้อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้เราทำการกด go ไปที่แค่คอลัมน์เดียว ในกรณีที่เรากรอกเพิ่มหลายคอลัมน์ ให้เราไปกด go ตรงด้านล่างนี้ เราทำการกรอกแค่คอลัมน์เดียวให้เรากด go ตรงนี้ ทำการกด go เลย เราก็จะได้เพิ่มข้อมูลไปแล้วให้เราไปดูที่หน้าหลัก มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ในส่วนที่ ห้า คือนาย M A X เบอร์โทรนี้นะ ที่อยู่นี้นะ เพศชาย อายุ ยี่สิบห้า ปี พอเราทำการเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ Import ข้อมูลออกไป เพื่อสามารถเข้าไปในโปรแกรมเครื่องอื่นได้ ในกรณีให้เราไปกดที่ Export ให้เราเลือกที่ ภาษาที่ เอส คิว แอล ในส่วนนี้ไม่ต้องทำอะไร ให้เรากด Go ไปเลย ข้อมูลก็ได้ออกมาแล้ว จะมาอยู่ตรงนี้ให้เปิดในไฟล์ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ให้เราวางลงก่อน ย่อไปก่อน แต่ถ้าเราจะทดลองโดยการลบฐานข้อมูลตัวนี้ทิ้งทั้งหมด ด้วยการ delete ข้อมูล สักครู่นะ ในการที่เราจะลบฐานข้อมูลทั้งชั้น เรากดตรงนี้ไปเลย ออกมากดมาตรงนี้ แล้วเราก็จะมาหน้านี้ให้เรากด ต่อ ให้เราลบ ฐานที่ชื่อว่า Ultimate เราทำการลบแล้ว และให้เรามาเช็คตรงฐานข้อมูลนี้ ซึ่งตารางได้หายไปแล้ว หลังจากที่เราลบให้เราทำการ import ข้อมูลตัวเมื่อกี้ที่เรา ทำการนำไฟล์ออกไป ให้กดตรงนี้ แล้วไปไฟล์ที่เราได้ทำการ import มาเมื่อเอ่อ export มาเมื่อกี้ก็คือตัวนี้นั่นเอง ให้เรากดตรงนี้ไปเลย แล้วก็ open ทำการ export มา ภาษาให้เป็น เอส คิว แอล พอเราตรวจสอบเสร็จปุ๊บ คงตัวให้เรากด go ก็จะทำการ input import ข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ฐานข้อมูลของเราก็จะเพิ่มขึ้นมา จากเมื่อกี้ไม่มี ทำให้มีได้ เดี๋ยวเราจะลองทำการลบฐานข้อมูลใหม่ แล้วเราใส่ฐานข้อมูลเข้าไปใหม่ จะลบอีกรอบ ฐานข้อมูล ตัวนี้เรามี ตัวนี้เรามีแล้ว กดเข้าไป นี่ เราได้ทำการ import ข้อมูลเข้ามาแล้ว ให้เราทำการ ลบฐานข้อมูล ออกใหม่ เพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่ง ให้เราทำการกดไปที่ เอ็น อาร์ System และทำการ กดตัวนี้ เราลบทิ้ง กดโอเค จะสังเกตไหมว่าพอเราลบทิ้งปุ๊บ ตาราง เอ็น อาร์ System เราเนี่ยไม่มีตารางแล้ว แล้วเราเนี่ยจะทำการ import ข้อมูลที่เราได้ ทำการ export ไปก่อนหน้านั้นน่ะกลับคืนมา โดยการเรามาที่ import แล้วก็ ไปที่ไฟล์ เลือกไฟล์ที่เรา export ไป คือตัวนี้ กด เลือกมา open พอเรา open เสร็จแล้ว เรามาตรวจข้อมูลด้านล่าง ไม่มีผิดพลาดอะไร เราจะทำเป็น ภาษา เอส คิว แอล ในการ import เข้ามา เมื่อเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลถูกต้อง ให้เรากดไปที่ go ทำ go เสร็จปุ๊บ ข้อมูลเนี่ย ระบบเนี่ย ได้ทำการดึงฐานข้อมูลของเราที่เรา export ออกมาแล้ว ให้เรามาเช็คตรงนี้ นี่ ได้เข้ามาแล้วตรงนี้ ให้เราเข้าไปในข้อมูล ก็จะกลับคืนมา เราก็จะได้ฐานข้อมูลกลับคืนมาเรียบร้อย เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็จบกันไปแล้วกับการติดตั้งระบบซอฟต์แวร์ App Srve เราได้ทำการสร้างฐานข้อมูลที่มีชื่อว่า เอ็น อาร์ underscore system เราได้เพิ่มข้อมูล ได้เพิ่มตาราง ได้ลบตาราง ได้แทรกตาราง เราได้ลบฐานข้อมูล Export Import ลงมาในคลิปนี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ